ลูกค้าประตูหมายเลข6และ7ค่ะเชิญลูกค้าประตูหมายเลข6และ7ค่ะ
เลข6อ่ะเป็นเลขที่ดีสำหรับผมครับ ผมเคยไปดูดวงมาเขาบอกว่า เยอะไหม 6อะไรก็ได้ให้เป็นเลขตัวเดียวนะอย่ามีหลายตัว
วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะฮะเสาร์ที่ 7 มิถุนายนนะครับ เรากำลังจะไปรับ Launch Series ซึ่งเป็น Long Range นะฮะ แล้วผมก็เชิญเจ้าของเพจชื่อดังนะ ท่านหนึ่งมานะครับ นั่นคือคุณต้าจาก Short Spec นะครับเย
สวัสดีครับ
้ คุณต้าเนี่ยจริงๆอ่ะผมมาอ่านใน Short Spec อ่านในโพสต์เขาเป็นประจำนะ คือความละเอียด ละเมียดละมุนของงานเนี่ย ผมแนะนำเลยให้ไปอ่านดูนะครับ การเทียบสเปครายละเอียดต่างๆ การวิเคราะห์ ในเรื่องการวิเคราะห์นี่ผมชอบมาก ถ้าใครยังงงว่าเอ๊ะแบตเตอรี่ NMC LFP ชาร์จยังไงเนี่ย คุณต้าเขียนไปดีมาก อันนี้ยอมรับเลย ผมอ่านแล้ว
ครับ
เราแทบจะไม่ต้องทำคลิปเลย คือเขาเขียนมาอธิบายได้หมดนะครับ ก็วันนี้ ผมก็จะชวนต้าจริง ผมเรียกว่าต้าแล้วกัน เพราะจริงๆอ่ะเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าต้ากับผมก็รุ่นเดียวกันนะฮะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนนะฮะ แล้วก็คุยไปคุยมา อ้าว เรียนปีเดียวกันที่จุฬาเหมือนกันนะฮะ ก็เลยแบบ เลยชวนมาป้ายยาไม่เกี่ยวอะไรกันเลย แต่ว่าวันนี้เราจะชวนคุณต้าไป รับรถผมนะ แต่ว่าให้เขาไป ลองเล่นๆนะ long range launch series สักหน่อยแล้วกันนะครับ
ยินดีเลยครับ
ตอนที่คุณซื้อเนี่ยมันก็จะเป็น step เลยนะ การซื้อรถ Tesla มันจะแตกต่างจากการซื้อรถทั่วไปนะมันเหมือนกับแบบ คือคุณต้องมีความพยายามบางครั้งเหมือนกัน แล้วก็คุณต้องทำความเข้าใจกับ ระบบเขาอะ บางครั้งเราก็งงว่าจองไว้ปุ๊บ จ่ายเงินไปปุ๊บ เงียบหายเราก็เฮ้ย เงินไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะ
อืม
แต่เขาก็หายไปเลยอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องตามต้องดูในแอป ต้องดูพวก step ต่างๆนะอย่างคันนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนที่เรากดสั่งไปแล้วเนี่ย ของ Launch Series มันจะมีความแปลกนิดนึงคือ เราจ่ายเงิน 4,000 บาทไปค่าจองเนาะอันนี้เหมือนกันทุกรุ่นนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโมเดล3 model Y เนี่ยเหมือนกันหมด แต่ ความที่เขาเป็น Launch Series หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าคุณจะต้อง โอนตังอีก150,000ไปเหมือนเป็นล็อกอะเป็นล็อกล็อกวินล็อกคิวล็อกเพื่อให้มัน match รถอะไรเงี้ย คือเขาอาจจะต้องเหมือนกับนับโควต้าแหละว่าต้องได้กี่คันแล้วต้องแบบ ล็อกโควต้าให้ได้สักกี่คัน มันก็ต้องมีเงินขั้นต่ำอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องโอนไปอีก150,000ซึ่งคิดว่ารุ่นอื่นๆไม่น่าจะมีนะ มีไหม
รู้สึกว่าหลังจากนี้เขาอาจจะเริ่มแบบ
อาจจะเริ่มแบบนี้แล้วอ๋อ
อ่า ก็ น่าจะกลายเป็นว่าคนจองเสร็จแล้วก็ทิ้งรถกันเยอะทำให้รถอยู่ใน inventory เยอะ
ก็เลยต้องมี commitment นิดนึง ก็เลยต้องแบบไอ้150,000เนี่ยมันเลยต้องเป็น
ใช่
commitment ของคนที่สั่งซื้อไปนะฮะ แต่ถ้า150,000ไปแล้วยังไม่เอาอีกเนี่ย คนที่
ก็
กลายเป็น Tesla กำไรนะเนี่ย เพราะเขาไปปล่อยต่อใช่ไหม คนที่หาสเปคเดียวกันก็ยังซื้อราคาเต็มอยู่
ใช่ อืม
หรืออาจจะเก็บ inventory มาไว้มาเป็นเหมือนจะ ปล่อยเป็นสต็อก
ใช่
ราคาถูกลงหน่อยอะไรเงี้ยก็มีนะ
ไม่ได้
นะ
แต่ไม่ชัวร์นะอาจจะต้องถาม Tesla ว่าหลังจากนี้150,000เนี่ยเป็นมาตรฐานเลยหรือเปล่า
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่า150,000ที่จ่ายตามจากเงินจอง 4,000 ซึ่ง 4,000 เนี่ยมัน refund ไม่ได้นะ เป็น non refundable นะฮะ ซึ่ง 4,000 มันพอทิ้งได้ไง แต่150,000นี่มันไม่ควรทิ้งไง150,000นี่มันโอ้โหทำงานหลายเดือนนะครับเอาจริง นะ แล้วตาม step เนี่ยก็คือคุณต้องเลือกว่าคุณจะจดทะเบียนชื่อใครนะนิติบุคคลหรือว่าเป็นตัวคุณเองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ จ่ายวิธีไหนรอบนี้ผมไม่ได้ ขอสินเชื่อแล้วเพราะว่าเครดิตไม่ค่อยดีนะฮะก็ขอแล้วไม่ผ่านนะครับเขาคิดว่าอาจจะไม่ผ่านก็เลยแบบ ไปกู้นอกระบบนะฮะจ่ายเงินสดนะฮะ <laughs> จ่าย cash นะ step ถัดไปก็ เขาก็จะบอกจำนวนที่เหลือนะว่ามูลค่าที่เหลือจาก150,000แล้วเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าคุณจ่ายไปหมดมันก็จะขึ้นว่า amount ที่ due อยู่หรือว่า ยอดคงค้างเนี่ยเป็นศูนย์นะอ่ะก็เป็นศูนย์ละเคลียร์ละ step 5ก็คือนัดวันรับรถนะซึ่งผมทีแรกเนี่ยเขากำหนดว่าเป็นวันที่ 21 มิถุนาก็คือเกือบๆปลายเดือนนึงเลย แต่ TA ไม่ใช่ TA สิ DA เนาะ Delivery Advisor หรือเปล่าTA นี่เป็น Tesla Advisor ก็จะอยู่กลุ่มเซลล์เนาะถ้า DA ก็ Delivery Advisor เขาจะอยู่กลุ่มที่ส่งมอบรถเขาก็บอกว่าพี่ มีสเปคเดียวกับพี่เลยแล้วมาก่อน ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสินเชื่ออะไรอย่างนี้แหละมีคนที่จองสเปคเดียวกันแล้วแบบอาจจะไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้
ผ่านไหม
commit กับ150,000อย่างเงี้ยนี่เราไม่แน่ใจ นะครับมีมาพอดีเลยพี่รับก่อนไหมผมก็ถามว่า ถ้ารับผมรับได้แต่เสาร์อาทิตย์ไงเพราะจันทร์ถึงศุกร์ผมทำงานใช่ไหมครับเขาบอกได้พี่เสาร์ที่7เลยไหมโอ้ย
เร็ว
เอางั้นเลยเหรอเร็วงั้นเลยเหรออ๋อได้ก็เลยนัดเป็นวันที่7นะฮะก็คือวันนี้นี่เองนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณจะได้ดูคลิปวันนี้เลยนะถ้าผมขยันนะแต่ช่วงนี้ขี้เกียจเหลือเกินนะครับ แล้วก็ step ที่6 step สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น step ที่เราไปเช็ครถละ แล้วก็กดเริ่มสตาร์ทในการส่งมอบรถนั่นเองคือกดยืนยันนะ accept อะนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอนไปรับรถอะไรเป็นยังไงหลายคนอาจจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วแหละแต่วันนี้ผมก็อยากจะ ไหนๆมันเป็น launch series มันก็อาจจะมีความพิเศษนิดหนึ่งอะเราก็เลยอยากจะลองมาดูคร่าวๆนะอาจจะต้อง วาน ต้าช่วยเป็นตากล้องหน่อย
ได้เลยครับ
นะผมเอาของมาติดบนเขาแล้วนะผมเอาของเอากล่องติดใต้จอนะครับพอดีย้ายจากคันเก่ามามันใช้กับ Juniper ไม่ได้ละก็เลย มอบให้เลยนะฮะมัน
ได้ครับ
มีกล่องแบบใส่ทิชชู่แล้วก็อีกอันนึงก็ใส่ Easy Pass อะไรพวกนี้ได้
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา warp ไปที่ Tesla Center กันนะครับแต่ก่อนที่จะ warp ไปนะครับแน่นอนรับรถใหม่อย่าปล่อยให้รถเลอะตั้งแต่ก้าวแรกนะฮะผมตามลายแทงไอมดและที่สุดของเรื่อง Review มาที่ The tesries Accessory นะฮะเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมของ Tesla อยู่ที่ 3 on 3 พระราม 3 นะครับ
โทษครับ
ครับ
สอบถามนะครับพอดีกำลังจะรับ Y ตัวใหม่ครับ
ครับผม
ก็เลยคิดว่าอยากจะจัดพรมยางสักเซตมีตัวไหนแนะนำยังไงบ้างครับ
ถ้าพรมของเรานะครับจะมีอยู่2แบบจะเป็นแบบธรรมดาคือแบบนี้เลยครับและอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบพรม ก็คือเขาจะมีตีนตุ๊กแกให้
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้พรมของเรารับประกัน7ปีนะครับ
7 ปีเลย
ใช่ครับฉีกขาดบวมน้ำเป็นรอยหรือว่ามันมีกลิ่นเนี่ยครับลูกค้าสามารถมาเคลมได้เลยแต่
วัสดุที่ใช้ผมเห็นแล้วเป็น TPE
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ไร้กลิ่น
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าว่ามันเกิดแบบว่ามีกลิ่นขึ้นมาโดยการที่ว่าบางทีลูกค้าบางคนเขาไปล้างรถอะครับแล้ว พนักงานเขาอะเอาไปลงแว็กอันเนี้ยคือห้ามเลยเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้ยางเราอะมีกลิ่น
อ๋อ
แล้วมันเหม็นแล้วมันจะไปติดพวกกำมะหยี่ในรถของลูกค้า
การทำความสะอาดทั่วไปก็คือแค่เช็ดอย่างเดียว
ใช่ครับเอาออกมาล้างน้ำปกติได้ครับใช่ครับ
ล้างด้วยน้ำ ล้างน้ำปกติเลยใช้สบู่ได้
ปกติใช่ครับแต่ว่าอย่าลงแว็กแค่นั้นพอ
ก็อย่าลงแว็กอย่างเดียว
ใช่ครับแต่ปกติก็แนะนำลูกค้าก็แค่แบบน้ำเปล่าเช็ดล้างปกติได้เลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
งั้นผมเอาตัวที่มีพรมกันเพราะว่าไปต่างจังหวัดบ่อย
แบบมีพรมนะครับ ได้ครับ
ค่อนข้างที่จะเละเทะตุ้มเป๊ะก็มีพรมน่าจะดีกว่า
โอเคครับเอาแบบ6ชิ้นเลยนะครับ
ชุดนั้น เอา จัดเต็มเลยแล้วกัน
ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปเตรียมของให้นะครับ
นะ ขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้พรมของลูกค้าได้แล้วนะครับผม
โอ้ ใส่ถุงมาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
สองถุงเลย
ใช่ครับอันนี้จะแยกไว้ให้แล้วนะครับแบบ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
3ชิ้น ใช่ครับ
โหดีเลยสะดวกเลยเพราะว่าเวลาไปรับรถเราจะได้แบกกันเลย
แล้ว ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ารับรถวันแรกอย่าให้ลูกค้ารถเปื้อน
รถก็ไม่เปื้อนเลยเราวางเลยติดตั้งเลยเรียบร้อยจบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เยี่ยมมากเลยครับแล้วที่นี่ผมอ่านเหมือนบอกว่าลองของได้จนพอใจ
ใช่ครับคือว่า
ถ้าใช้ได้ถูกใจก็ค่อยจ่ายตังค์
ใช่ครับหยิบไปลองได้เลยครับผม
แต่หยิบไปลองแล้วหายไปเลยไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับต้องกำลังจ่ายตังค์ก่อน
ต้องจ่ายตังค์นะโอเค มันควรจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆของรถคันใหม่บ้างฮะชุดที่พร้อมจัดเลยหรือเปล่าหรือว่าอะไร
เดี๋ยวผมแนะนำลูกค้านะครับ อันเนี้ยครับก็คือจะเป็นชุด must have ก็คือเขาจะรวมของ ที่จำเป็นต้องใช้ไว้ให้แล้วมีทั้ง10รายการแล้วก็18รายการถ้า10รายการก็จะเป็น Basic must have ถ้าเป็น18รายการก็จะเป็น Power must have ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครบจบเลย
ใช่ครับ
แทบจะไม่ต้องจัดอะไรเพิ่มเติมเลย
ใช่ครับแค่18ชิ้นก็เกือบครบทั้งคันแล้วครับ ส่วนของอื่นก็จะเป็นมาแล้วแต่ลูกค้าการใช้งานของลูกค้าไม่เหมือนกัน
คือถ้ายังไม่จบก็มาจัดต่อได้
ใช่ครับ
อ๋อแต่เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวต้องกลับไปส่องเขาหน่อยแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ
โอเคครับตามสบายเลยนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยผมกะจะมาจัดแค่พรมนะครับ แต่ไปๆมาๆแล้วก็จบลงที่ชุด Power Must Have ไปเลยนะครับ
โอเคครับ
เออที่นี่มีแบบโปรจ่ายด้วยบัตรเครดิต หรือว่ามีโปรอะไรอย่างอื่นเวลาชำระเงินหรือเปล่าครับ
มีครับ อ๋อถ้าเป็นหน้าร้านใช่ไหมครับก็คือลูกค้าจะได้5%จากบิลแรก
อ๋อ
เอามาลดในบิลถัดไป อย่างเช่น
อ๋อเป็นส่วนลดในบิลถัดไป
ใช่ครับอย่างเช่นลูกค้าล่าสุดลูกค้าซื้อ Power Must Have ใช่ไหมครับอยู่ที่17,999
ฮะ
บาท
ใช่ครับ
5%ของ17,000นะครับก็คือ899.95 สตางค์ก็คือเอามาลดในบิลถัดไปได้เลย
แล้วบิลถัดไปต้องมียอดขั้นต่ำไหม
ไม่มีขั้นต่ำครับ
อ๋อเหรอครับก็คือเท่ากับว่าเป็นลูกค้ากลับมาใหม่เนี่ยใช้5%ของยอด
ใช่ครับ ยอดแล้วใช่ครับ
ที่แล้วมาเป็น ส่วนลดของยอดถัดไปได้เลย
ใช่ครับ
โอ้
บิล2บิล3ก็5% 5%ไปเรื่อยๆเลยครับหรือถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็เก็บไว้ได้
อ๋อ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นหน้าเว็บ ก็จะเป็น ผ่อน0%ครับ
ผ่อน0%
ใช่ครับ
โอเคโอเคผ่อน 0%กี่เดือนครับ
ถ้าเป็นพวก 6 เดือนครับ
0% 6เดือนโอเคต้องซื้อที่หน้าเว็บไซต์ของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
The tesries ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีหลายช่องทางมีทั้ง Shopee และอื่นๆด้วย
ใช่ครับมีทั้ง Shopee และก็ Lazada ครับ
อ๋อ Shopee Lazada ด้วยอ๋อ
ใช่ครับราคาจะเท่ากันกับหน้าร้านแต่ว่าบางทีลูกค้าเขาได้ส่วนลด
อาจจะมี
ใน Shopee
คูปองของทางแพลตฟอร์มเองอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยเพียงแต่ว่าถ้าจะเป็นการผ่อนแบบ0%จริงๆต้องเป็นที่เว็บไซต์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าสแกนจ่ายบัตรเครดิตได้ใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันครับ
โอเคครับ
ไม่ชาร์จด้วยครับบัตรเครดิตใช่ครับ
ไม่ชาร์จด้วย โอเคครับอ่ะจัดเลยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ในใบเสร็จนะครับ
ขอบคุณครับ
รอบหน้าลูกค้ามาก็แจ้งเบอร์โทรได้เลยนะครับ
โอ้แสดงว่ารอบหน้าเนี่ยผมก็เอา5%ตัวนี้
ใช่ครับ
มาเป็นส่วนลดรอบถัดไปได้
ใช่ครับ
เยี่ยมจริงโอเคครับงั้นเดี๋ยวต้องขนไปที่รถแล้ว เออผมเพิ่งสังเกตว่าถ้ามาจอดรถต้องมาจอดชั้นสอง
ชั้นสองใช่ครับ
เออขนไปง่ายกว่าถ้าไปจอดชั้นแรกเนี่ยจะต้องเดินลงอะไรอย่างนี้หน่อยแต่ถ้าจอดชั้นสองนี่ออกไปแล้วเจอเลย
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าลูกค้าเอารถมาด้วยครับก็คือทางร้านเราอะมีบริการติดตั้งให้ฟรีครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอเคก็คือจัดเอาไปที่รถแล้วก็ติดตั้งให้เลย
ติดตั้งเลยใช่ครับ
แล้วก็แบบที่นี่เขาจอดรถเขาคิดตังค์ไหมเนี่ย
ไม่คิดครับผมใช่ครับ
ไม่คิดเนาะ โอเคจอดรถฟรีด้วย เยี่ยมเลยครับโอเคครับของพร้อมนะครับโอเคลุย เดี๋ยวเราว้าไปวันรับรถกันเลยนะครับ
ลูกค้าแบบดูหมายเลข6และ7ค่ะเชิญลูกค้าแบบดูหมายเลข6และ7ค่ะ
เลข6อ่ะเป็นเลขที่ดีสำหรับผมครับ ผมเคยไปดูดวงมาเขาบอกว่า หกอะไรก็ได้ให้เป็นเลขตัวเดียวนะอย่ามีหลายตัวเลขที่ดี
แล้วก็สตาร์ทนะครับ แล้วก็บอกว่าเราอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็บอกว่า อ๋อแต่ว่าเรายังไม่ไปถึงรถนะครับอันนี้ต้องไปถึงรถก่อนไหมฮะหรือว่า
อันนี้กดได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นไปเราจะได้ไป
กดได้เลยใช่ไหมครับ
set up ตัว 4T กับตัวรถได้ง่ายกว่า
โอเคครับ กดได้เลยนะฮะว่าอยู่ แล้วเดี๋ยวไปถึงที่รถค่อย
Set up
set up อีกทีนะครับโอเคนะ เรียบร้อยครับ
ตัวเลข เรียบร้อยค่ะอ๋อเดี๋ยว view term แล้วก็ accept term ได้เลยค่ะ
Presentation จบ
View term accept term นี่คือกดยินยอมรับรถแล้วใช่ไหมครับ
เออเป็นแบบยินยอมตัวแอปเฉยๆค่ะใช่ใช่
หรือว่า แอปเฉยๆ โอเคครับ
เดี๋ยวจะมี presentation ทางด้านขวามือตอนประมาณ10:10ค่ะ อันนี้จะเป็นลำดับหมายเลขที่จะพาคุณลูกค้าขึ้นไปยังหนึ่งรอบนะคะ
ครับผม
ด้านหลังค่ะจะเป็นภาษีค่ะพรบแล้วก็เล่มทะเบียนสุญญากาศเอาไว้ติดภาษี
ครับผม เล่มรถ ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับ Welcome to Tesla Family อันดับ 16 อีกแล้ว เลข 6 อีกแล้ว มีแต่เลข 6 ไว้ก่อน โอเค
ในการรับรถของ Tesla นะฮะทุกๆ รอบเนี่ยจะมี Presentation นะครับแนะนำการใช้งาน Service Supercharge และอื่นๆนะครับซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นเจ้าของ Tesla มาก่อนอ่ะให้นั่งฟังไปด้วยนะฮะเพราะหลายอย่างที่ผมนั่งฟังไปเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่ามีเหมือนกันนะขนาดผมใช้ Tesla เป็นคันที่ 2 นะและโดยรวมเนี่ยเป็นคันที่ 4 แล้วนะครับทั้งที่จีนและที่ไทย อย่างเช่น Tesla Block ซึ่งเพิ่งมาใหม่นะครับดังนั้นผมแนะนำให้ทุกคนนะถึงแม้เป็นเจ้าของ Tesla มาก่อนก็ฟังเขา present ไปด้วยนะครับและผมคิดว่าในทุกๆ รอบนะครับจะมีการจัดแสดงไฟ light show ทุกรอบเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะแค่ Launch Series เท่านั้นนะครับ
แบกมาจากบ้านครับ นี่2ถุง จัดหนักๆเลย เราว้ามาวันรับรถแล้วนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็ น้องใหม่สำหรับครอบครัวเรา เดี๋ยวตัวนี้เข้าไปติดตั้งด้วยนะครับ ว่า พรมรองพื้นเนี่ยทางเซตจะเป็นยังไงนะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมนั่งรถบากาต้านะครับก็ไม่ได้ขนของมาเยอะนะครับเกรงใจเขานะฮะขนมาแค่พรมแล้วก็อุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ
The tesries The tesries ผมจัดมาจากร้านเนี่ย ก็จะมีแบบอย่างเงี้ย มีเหมือนในยางนะ มันจะมีแบบเซลล์มีมันจะเป็นกลิ่นแบบนี้นะ วางพวกนี้จะกรอบแบบมีหมดทุกหลัง ตามรอยแทนนะครับ The tesries เขาถอดเป็นแผ่นบางๆออกไปสะบัดสะบัดหรือดูดฝุ่นเอาง่ายกว่า เรียบร้อย The tesries Floor Mat นะครับ รับรถวันแรกก็อยากให้รถเลอะตั้งแต่ก้าวแรกนะครับ พี่กำลังป้ายยาให้พี่ต้าจัด Juniper
จัดแต่กล้องหน้า
จะได้ข้างหน้าได้ป่าวะ จริงอยากเอาไปติด Model S มากเลยเพราะ Model S ก็ไม่มี
อืม รุ่นใหม่มีแล้วนะต้องซื้อ S ใหม่ละ
แค่กล้องเนี่ยนะ
อืม
เอาไปติดเองได้ไหมวะติดแล้วแบบให้ซอฟต์แวร์มันเห็นฮาร์ดแวร์
อืม
กล้องไม่ชัดเหรอกล้องไม่ชัด
เอ๊ะ
ไม่ชัดกว่าเดิมหรอ ไอ้นี่นะ เล็ก แต่ผมแนะนำเพราะว่าอะไรรู้ป่ะด้านหลังตรงนี้ครับช่องแอร์มันจะเป็นปรับทิศทางหน้าจออยู่แล้วฉะนั้นคุณไม่ต้องนิ้วมาจับเปลี่ยนทิศทางนะครับแต่ช่องในตรงเนี้ยฮะ ถ้าคุณเอานิ้วล้วงเข้าไปนะ เหรียญ50ตังค์เหรียญเล็กๆอ่ะ หล่นเข้าไปเนี่ยหล่นเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเอาออกเองไม่ได้ต้อง request service เลย ผมเลยจะเอาตัวนี้มา ปิดนะฮะนี่ แล้วเขาเป็นไม่ต้องใช้กาวอ่ะมันจะเป็นแหลกนะฮะเวลาจะเกี่ยวออกก็คือเกี่ยวงัดออกมา พอเป็นอย่างเงี้ย บังลมไหมไม่บังเท่าไหร่นะอันนี้ลมเป่าได้ปกติแต่ว่าพวกของเล็กๆเนี่ยมันก็จะหล่นไปยากเลยใครมีลูกเนี่ยผมว่าแนะนำเลย เด็กๆเอาแบบ พวกเหรียญพวกของเล่นเล็กๆอ่ะหล่นลงไปเนี่ยเอายากมากนะครับนี่เลย จาก The Accessory นะ ถ้าไม่มีโปรโมชั่นนะเขาไม่มี Mobile Protector หรือว่า Emergency Charger มาให้นะครับแน่นอนรับรถวันแรกผมก็เตรียมมาแล้วครับโปรว่านะตัวนี้ใช้ประจำนะครับ ก็ จัดไปเลยนี่เลยนะครับ พร้อมลุยต่างจังหวัด ไม่มีที่ชาร์จเราก็ชาร์จเองได้นะ แล้วก็เวลาเด็กๆเขาจะดูหนังใช้แท็บเล็ตเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้เขาถือมือถือนะผมก็ใช้นี่เลยครับผมว่าเหมือนกันนะอันนี้ไว้ข้างหลังนะครับเวลาไว้ข้างหลังเนี่ยมันมี MagSafe เนาะพอมี MagSafe คุณก็แปะพวก iPhone อะไรอย่างนี้ได้เลย ใช้ได้เหมือนกันครับนะครับโทรศัพท์ที่มี MagSafe ก็ แปะไปเลย เวลานั่งดูก็นั่งดูได้เลยไม่ต้องแบบ แล้วสำหรับใครที่แบบซื้อของซื้อถุงแกงนะมีไม่มีที่แขวนเนาะที่แขวนมีอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับแต่ด้านหน้าเนี่ยนี่เลยตัวว่าก็มีนะครับ เทียบไปเลยจึ๊ก จึ๊กแบบนี้นะจัดตำแหน่งตามคุณชอบนะ ได้แล้วนะครับจึ๊ก คราวนี้คุณก็แขวนถุงแกง แขวนทุเรียน ถ้าอยากแขวนทุเรียนเลยทุเรียนนี้แขวนไปโดนหน้านี่เจ็บแขวนถุงแกงหรือว่าน้ำอัดลมอะไรพวกนี้ได้
พอดีมีคนจำได้นะครับ ก็ขอถ่ายรูปนะครับ จริงๆ ใครเจอผมก็แวะเข้ามาทักทายได้นะครับ ผมคุยได้ปกตินะครับ ไม่กัดนะครับ
ไฟเนี่ยคือมันใช้งานได้ ด้านหน้านะครับซึ่งเป็นแถบเดียวเป็นไฟ soft ใช่ไหมด้านหลังก็จะเป็นไฟ2แถบครับเป็นแบบระบบสัมผัส2ระดับ แบบนี้ก็จะสว่างด้านหลังใช่ไหมซึ่งความที่เขาเป็น MagSafe เนี่ย เวลาคุณ live stream นะ คุณก็แปะแล้วก็ live stream เลย มันไม่สว่างจ้าแบบ จนคุณมองถนนไม่ได้นะฮะมันจะเป็นสีนวลๆนะครับ แต่คุณก็เพิ่มแสงไฟไปที่หน้าได้ แล้วเวลามันเป็นแม่เหล็กเนี้ย คุณก็ไปแปะที่ฝาท้ายได้เวลาแบบหาของอะไรพวกเนี้ยหรือไว้ในกล่องโซนรถก็ได้ ไว้ข้างในเนี่ยก็หาของอะไรง่ายขึ้น นี่ก็จะว่าเหมือนกันนะ อันนี้ผมใช้มาตั้งแต่ คันเก่าละ อันนี้โยกมาจากคันเก่าเอามาใช้ในคันใหม่นะครับ แล้วมันชาร์จ wireless ได้ก็ แต่ตอนนี้ผมชาร์จเต็มแล้วนะ มันอาจจะไม่ขึ้นไฟว่าชาร์จนะ แต่ถ้าขึ้นไฟว่าชาร์จมันจะมีไฟบอกสถานะตรงนี้นะครับว่าชาร์จไฟอยู่ อีกอย่างหนึ่งคือ ความที่รถมี Sentry นะฮะ เขาจะมี USB จำได้อยู่นี้นะฮะ ซึ่งรุ่นใหม่ๆอ่ะ มันจะหน้าตาแบบนี้ นะครับ ผมใช้ hub ตัวนี้นะ เสียบแล้ว แล้วมันเหลืออีกช่องว่างอีกช่องหนึ่งเราก็จะเอามาเสียบกับ microphone นะครับ นี่นะครับเกียวไมค์ ตัวก่อนเราลองใน BYD เนาะคราวนี้เรามาลองกับ Tesla แต่ว่าของ Tesla กับ BYD กล่องเหมือนกันเด้เลยนะ Product Model เหมือนกันด้วย ดังนั้นเวลาคุณจะเลือกซื้อเนี่ยเลือกซื้อให้ถูกเพราะกล่องสีน้ำตาลที่เขาส่งมาเขาจะแปะว่าเป็น Tesla หรือ BYD นะครับ เดี๋ยวเรามาลองของ Tesla กัน นี่เลย มีแกะกันสดๆนะฮะ แกะกันสดๆ ตัว dongle นี้เราก็จะเสียบเข้าไปใน hub ตัวนี้นะฮะนี่เลย hub ของ jowua นะครับ เราเสียบตรงนี้เข้าไป เพราะว่าเรามี3อุปกรณ์เสียบในนี้นะครับ3อุปกรณ์เสียบในนี้ แล้วเดี๋ยวเราเสียบตัวนี้เข้าไปไฟจะติดแล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อเลยนะครับ เสียบไปแล้วเนี่ยไฟติดแล้วนะครับ พอไฟติด เดี๋ยวผมจะใช้ ไมค์เลยนะ กดปุ่ม power นะครับ พอมันเชื่อมต่อแล้วเนี่ย ไฟจะค้างละติดแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าเสียงมาหรือเปล่า
โอ้เสียงว่า
โอเค ขอเชิญทุกท่านนั่งบนรถเลยครับโอเคเสียงมาแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจูนมากับ Tesla ดังนั้นเวลาคุณกดปุ่มเนี้ย
Living room effect. Concert effect.
เนี่ยมันก็จะเป็นการปรับเสียงนี่นะครับ
Standard.
Standard นะฮะ
KTV effect.
KTV นะครับ
Living room effect.
อยู่ในห้องนั่งเล่น
Concert effect.
อยู่ในคอนเสิร์ต
Standard.
Standard เดี๋ยวเราจะมาเลือกเป็น KTV
KTV effect.
KTV นะครับ แล้วเราจะไปกันที่ Car Karaoke เพลงอะไรดีพี่น้อง แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
และนี่นะครับก็เป็นโหมดรถแห่นะโหมดรถโผล่ถ้าเกิดใช้ไมค์ตัวไมค์นะต่อเข้ากับ USB dongle อย่างนี้ไปนะตอนนี้เราใช้ boombox สามารถที่จะประกาศโทรโข่งและยืนหาเสียงได้เลยนะตอนนี้เสียงของ boombox จะมาจากลำโพงที่ติดอยู่ด้านหน้าข้างนอกเลยนะครับดังนั้นเสียงคุณจะร้องเป็นคาราโอเกะในรถก็ได้ หรือจะร้องเป็นแบบโหมดโทรโข่งของงานวัด ไปแบบจอดแล้วก็ร้องเพลงได้เลยนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปนะสนใจก็ลิงก์แปะไว้ในแมสไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ
รอบนี้ต้องขอบคุณทั้งต้าจาก Shortspecs แล้วก็รูปสวยๆจากน้องนัทวงออโต้คาร์ด้วยนะครับ แฟนๆ Tesla นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้สนใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมผมติ่ง TIY พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อ้อผมเคยเห็นว่าตอนเข้ามารับรถเนี่ยมันจะมีการเอาโบมาไว้หน้ารถแล้วถ่ายรูปด้วย ผมก็มองหาตั้งนานนะครับ จริงๆเขาวางอยู่ตรงนู้นนะ คุณจะต้องไปมาวางเองนะครับ ตัวโบเนี่ยเขาจะเป็นผ้าสักหลาดนะ มันก็ไม่ขูดกับรถนะฮะ ผมก็เลยรีบไปหยิบมาแล้วก็วางรีบถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สิ้นสุดพิธีการรับรถนะฮะ